โอเคนะครับ สิบเก้านาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ผมนัดนะครับนะ โอเค กำลังมานะครับในส่วนของรถท้องถิ่น สี่ศูนย์แปด และขบวนรถเร็ว หนึ่งศูนย์เก้า กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ โอเค กำลังมานะครับ สี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์ มาพร้อมกับรถเร็ว หนึ่งศูนย์เก้า กรุงเทพเชียงใหม่ ก็ วันนี้เหมือนเดิมนะฮะ เต็มคาราเมลนะฮะวันนี้ นี่ ถึงเวลาแล้วครับที่ต้องล้างแค้นอีกครั้ง เพราะว่าเมื่อวานเขาไม่มานะครับ โอเค มา โอเค มา ถึงเวลาจำกัด เอ้ย จัดการคนชั่วนะครับ นะ ก็ไม่ได้อยากทำหรอกนะฮะ แต่มันจำเป็น นะครับ เดี๋ยวดูสิครับว่าวันนี้ไอ้คนที่สาดน้ำใส่ผมเมื่อวันศุกร์เนี่ยเขาจะมาไหม ถ้ามาโดนแน่นอน ถ้าไม่มาถือว่ารอดไอสัตว์เนี่ย มาอยู่ไหน
อะไรมึง ทำอะไรเนี่ย
วางไว้ข้างล่างก็ได้วะ โอเค
มึงไม่ต้องออกห่างจากกู
กำลังมานะครับ สี่ศูนย์แปด ไม่เป็นไรครับ อยู่ได้ โอเค กำลังมานะครับ สี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์ ก็หลายคนไม่เข้าใจนะฮะ ว่าผมถ่ายไปทำส้นตีนอะไรนะฮะ ก็ตอบนะครับว่า เป็นคอนเทนต์นะฮะ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าร่างกายต้องการปะทะ ฟังนะครับ สี่ศูนย์แปด รถที่มาเนี่ย สี่ศูนย์แปด เนี่ย ไปที่สุดแค่นครสวรรค์นะครับ ไม่ได้ไปกรุงเทพ ไปจอดแค่ห้าสถานีนะครับ คือคลองปรากฏทับกิจ บึงบรเพชรป่าลำโพงและนครสวรรค์นะครับ ห้าสถานี ไม่ได้เข้ากรุงเทพนะครับ พูดก่อนเลยไม่ได้เข้ากรุงเทพ มีคนเข้าใจผิด นะครับ โอเค มาแล้วครับ สี่ศูนย์แปด ฮะ เราจะดูสิครับว่าจะเจอคนที่สาดน้ำใส่ผมเมื่อวันศุกร์ได้ไหม เมื่อวานไม่เจอนะฮะรอดไปคนนั้น โอเค มาแล้วครับสี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์ หนึ่งศูนย์เก้ากำลังรอทางอยู่นะครับตอนนี้ โอเคทางสะดวกครับมาได้ อ่าโอเค มาแล้วนะครับฮะ เต็มคาราเมลเลย
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่
พ่วงมาสามคัน
ลงสถานีชุมแสงโปรดลงจากขบวนรถ โปรดลงจากสิ่งของสัมภาระของท่านบนรถให้ครบถ้วนถูกต้องนะคะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถของที่เที่ยวรอบขบวนที่สี่สิบแปด ปลายทางสถานีนครสวรรค์ มีผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านลงข้างบนรถให้ครบถ้วน
ไปหนูเจอแล้ว หนูเจอแล้ว
รถที่นี่
มาดิ
รถเร็วเที่ยว
น้ำมาเสิร์ฟแล้วนะฮะ โอเค มาแล้วครับหนึ่งศูนย์เก้า ที่ที่สี่ห้าหนึ่งหกทางขบวนลายธงชาติไทย
หยุดแยกชานชาลาที่สองโปรดระวังงาน ให้สัญญาณขบวนรถโดยชานชาลาที่สองออกจากสถานี ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดลงจากขบวนรถ โปรดลงจากสิ่งของสัมภาระของท่าน
รีบวิ่งเลยครับรีบวิ่งเลยครับ
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวที่ขบวนที่หนึ่ง
อยู่ไหนอะ
ปลายสถานีชุมแสง
มา อยู่ไหน
มีผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากที่นั่งตามสถานที่เที่ยวที่เรียบร้อย ท่านผู้โดยสารที่มี
โอเค สี่ศูนย์แปดออกแล้วนะครับ รถอยู่ห่างๆไว้ เอาไหม
ขบวนหนึ่งร้อยสี่เที่ยวขึ้นขบวนที่หนึ่งจุดสาม
ชุดใหญ่เต็มคาราเมลครับมา
เวลาที่แปดส่งผู้โดยสารที่สถา
จงออกมา คันไม้คันมือโว้ย
นี
จงออกมา
ขบวนที่สาม
ไฟจงมา
สถานีกลางสถานีไทยเป็นไปตามเวลาบริการ
ไฟจงดับ เนี่ยเนี่ยระวังไว้ เต็มคาราเมลเลย มาดิคุย เฮีย เย็นแม่ ไม่ได้สารนะฮะไม่เป็นไร พรุ่งนี้เอาอีก นะครับ เอาจนกว่าไอ้เฮียนั่นจะตายนะไอ้สันน่ะ โอเค